Stabilizer หรือก้านถ่วงนะครับของธนูไม่ว่าจะเป็นธนู Recurve ธนู Compound มี การทำหน้าที่อยู่ 2 อย่างครับ อย่างที่ 1 ก็คือช่วยถ่วงสมดุลในระหว่างที่เรายกคันธนูขึ้นเล็งเป้า ครับทำให้เราสามารถจะควบคุมการเคลื่อนไหวของศูนย์เล็งของธนูเนี่ย ให้เคลื่อนไหวน้อยที่สุด นะครับทำให้เราใช้ความพยายามในการจัดศูนย์เนี่ยน้อยลง นะครับอย่างที่ 2 ก็คือเมื่อธนูยิงลั่นออกไปแล้ว เจ้า Stabilizer เนี่ยก็จะทำการซับแรงสั่นสะเทือนให้น้อยลงนะครับซึ่งก็จะลด การบาดเจ็บที่มือลดการเสียหายของอุปกรณ์อื่นๆที่อยู่บนตัวคันธนู รู้สึกได้ Stabilizer ของธนู Compound เนี่ยมีหลายแบบ ให้เลือกใช้นะครับ อย่างเจ้าคันนี้เป็นธนู Defiant ของ Hoyt นะครับ Stabilizer ที่ผมใส่ให้ดูอยู่นี่นะครับเป็น Stabilizer สั้นๆที่ยาวประมาณสัก 6 นิ้ว ส่วนใหญ่ธนูที่มาเป็นชุดจากโรงงานก็มักจะใส่ Stabilizer ไซส์นี้อยู่ มันทำหน้าที่อย่างเดียวครับก็คือซับแรงสะเทือนหลังจากที่เรายิงไปแล้ว มันไม่ช่วยให้คันธนู นิ่งขึ้นนะครับในจังหวะที่เราเล็ง ถ้าเราอยากจะได้ Stabilizer ที่ ดีขึ้น ช่วยให้เราเล็งธนูได้ง่ายขึ้น ใช้แบบไหนล่ะครับเดี๋ยวลองดูกัน Stabilizer ตัวนี้นะครับ เป็น Stabilizer ที่ยาวประมาณ 12 นิ้วนะครับ ซึ่งผมว่าเป็นขนาดที่กำลังเหมาะสำหรับการที่จะมาใส่กับคันธนูสั้นๆอย่าง Defiant ซึ่งเป็นคันธนู Hunting นะครับ ไม่ทำให้มันเสียคุณลักษณะความคล่องตัวของมันไป ทำไมต้องเป็น 12 นิ้วครับ ที่เป็น 12 นิ้วเพราะว่าในกติกา Field Archery นะครับหรือการแข่งขันธนูประเภทอื่นๆที่มี Hunters Class ครับใช้ธนูล่าสัตว์ยิงเนี่ย กำหนดไว้ว่าสามารถจะใช้ Stabilizer ได้ยาวไม่เกิน 12 นิ้ว หรือประมาณ 11 นิ้วครึ่งนะครับ แค่นี้ถ้าเป็น Stabilizer ที่ดี มันก็สามารถจะถ่วงน้ำหนัก ให้เกิดความสมดุลของธนูระหว่างเล็ง แล้วก็ซับแรงได้ดีมากกว่า Stabilizer สั้น เยอะเลยครับ เดี๋ยวลองดูตอนที่จังหวะที่ยิงกัน สำหรับธนู Compound แข่งขันนะครับที่ต้องการความแม่นยำสูงๆเนี่ย เราก็จะใช้ Stabilizer หรือว่าก้านถ่วงที่ยาวไป ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ความยาวตั้งแต่ประมาณ 28 นิ้ว 30 นิ้วไปจนถึงประมาณ34 นิ้วนะครับ ขึ้นกับความขนาดความแข็งแรง ของแต่ละคนนะครับแต่ขนาดความยาวที่นิยมที่สุดก็คือ30 นิ้ว ธนู compound เนี่ย นะครับ มีน้ำหนักที่จะค่อนข้างไปอยู่ทางขวามากกว่านะครับสำหรับธนูถนัดมือขวานะครับธนูคนที่ถนัดมือขวา เช่นศูนย์เล็งนะครับ rest แม้กระทั่งตัวธนูเองก็จะหนักอยู่ข้างขวา เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ประกอบเข้ากับสิ่งที่เราเรียกว่า side rod นะครับหรือว่าก้านด้านข้าง ที่อยู่ข้างซ้ายเพื่อถ่วงน้ำหนัก ให้อยู่ในแนวที่สมดุลนะครับ ประกอบเข้ากับ สิ่งที่เรียกว่า V-bar นะครับหรือว่า side arm ที่จะ ทำให้สามารถประกอบเจ้า side rod ข้างซ้ายขึ้นมานะครับ ถ่วงน้ำหนักให้สมดุล การถ่วงเนี่ยสามารถทำได้หลายจุดมากในธนู compound สมัยใหม่ อาจจะใส่จุดด้านล่างอย่างนี้ผมใส่ตรงนี้เพื่อให้น้ำหนักอยู่ต่ำ ลดการแกว่ง ในแนวนอนลงไปครับหรืออาจจะใส่จุดเดียวกับ Stabilizer ตัวหลักก็ได้นะครับ การถ่วงน้ำหนักของธนู compound เนี่ยอย่างที่กล่าวไปแล้วครับไม่ว่าจะเป็นความยาว มุมของ V-bar น้ำหนักที่ถ่วงที่ปลายนะครับ พวกนี้ล้วนแต่เป็นความชอบของแต่ละคนความสมดุลของแต่ละคนที่ต้องทดลองเองทั้งนั้นนะครับ ทำยังไงเมื่อประกอบใส่เข้าไปแล้วเมื่อยกธนูขึ้นเล็ง การเคลื่อนไหวของศูนย์ธนู นะครับกับเป้า จะเคลื่อนไหวช้าที่สุด นั่นคือจุดสมดุลของการตั้ง Stabilizer Stabilizer ของธนู compound มีให้เลือกเยอะมากครับสารพัดยี่ห้อสารพัดแบบ ความยาว บางคนก็เคยตั้งคำถามว่า Stabilizer ดีๆ ราคาแพงๆนี่มัน มีประโยชน์อะไรเหรอครับ จากประสบการณ์ที่เคยใช้เคยลองมา พบว่ามีความแตกต่างค่อนข้างมากครับ Stabilizer ดีๆนะครับที่สามารถจะถ่วงน้ำหนักได้สมดุลทำมาจากวัสดุดีๆเนี่ยช่วยทำให้การเล็งของเรานี่นิ่งขึ้น อย่างเห็นได้ชัดนะครับ นอกจากนี้ Stabilizer ดีๆเนี่ย ทนมาก อย่างเจ้า Doiger ตัวนี้นะครับ Stabilizer ของ Doiger ตัวนี้ผมใช้มา10 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ถ่วง weight ค่อนข้างหนักนะครับ ใช้งานมาตลอด ลองดู ไม่มีส่วนไหนที่ชำรุดเสียหายเลยแม้กระทั่งส่วนที่เป็นยางนะครับ ปกติอุปกรณ์ที่เป็นยางเนี่ยเจอความร้อนของบ้านเราเข้าไป 2-3 ปีก็พังหมดแล้วแต่ของ Doiger นี่ไม่มีปัญหา ถ้าคุณยิงธนู compound มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ต้องการจะ จัดชุดอุปกรณ์ set up อุปกรณ์ สำหรับการยิงที่แม่นยำขึ้น ไม่ว่าจะเป็นธนูล่าสัตว์หรือธนู แข่งขันแบบนี้ครับ ลองเลือกดูครับ Stabilizer ดีๆ สักชุดหนึ่ง ช่วยให้การยิงคุณพัฒนาขึ้นมาก ถ้าเราจัดชุดให้พอดี ปรับการถ่วงน้ำหนักให้พอดีนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ดีๆเนี่ยจะอยู่กับเรานานมากอย่างเจ้าลอยเกอร์ของผมวันนี้10 ปีมาแล้ว ผมเปลี่ยนธนูมาไม่รู้กี่คัน ก็ยังใช้ Stabilizer อันเดิมครับ